ชตกายาเราจะมีการประเมินผลค่ะ ที่เราสามารถรู้ถึงต้นเหตุจริงๆที่คุณลูกค้าของเราค่ะ มีอาการปวดหลังปวดคอค่ะ ซึ่งเราก็จะเจอในลักษณะของผู้บริหารส่วนใหญ่เจ้าของกิจการที่เขาอยากดูแลตัวเอง แต่เขาไม่มีเวลาที่จะมาดูแลตัวเองในระยะยาวได้ ฉะนั้นนะคะทางรัชตกายาเราเล็งเห็นเลยว่าการที่เราอะค่ะตรวจประเมินละเอียด แล้วเราถึงรู้ถึงต้นเหตุของอาการปวดได้อย่างแม่นยำอะค่ะ สามารถที่จะรักษาอาการได้โดนจุดมากขึ้น และก็สามารถเคลียร์ได้ในระยะยาวมากขึ้น เช่น ส่วนใหญ่ผู้บริหารนั่งทำงานในระยะเวลานานทำให้ปวดหลังค่ะ เรารู้เลยค่ะว่าจริงๆอาการปวดหลังมันไม่ได้เพียงแค่กล้ามเนื้อหลังค่ะ อาจจะมาจากปัญหาของกล้ามเนื้อก้นที่อ่อนแรงมากเกินไป ฉะนั้นค่ะเราเพียงแค่ออกกำลังกายเฉพาะส่วนที่มีปัญหาค่ะจะเลยส่งผลต่อให้อาการปวดหลังดีขึ้นค่ะมี่เข้าใจเลยค่ะ ผู้บริหารส่วนใหญ่ค่ะ มีเวลาต่ออาทิตย์อะค่ะน้อย มี่เลยเห็นเลยว่าการรักษาที่โดนจุด การรักษาที่เคลียร์ค่ะ สามารถทำให้การรักษาเนี่ยค่ะมีประสิทธิภาพและใช้ชีวิต หรือแม้แต่ทำงานนะคะ ได้นานมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นค่ะ เวลารักษาที่น้อย แต่คุณภาพชีวิตที่ไกลมากขึ้น อันนี้คือเป็นจุดมุ่งหมายของรัชตกายาเลยค่ะ และที่ของเรานะคะ ใช้เวลาน้อยแต่ได้ประสิทธิผลค่ะ เพราะเราอะค่ะได้ออกแบบการรักษาเพียง สี่ ขั้นตอนที่ทำให้โดนจุดและก็สามารถที่จะเคลียร์ถึงต้นปัญหาได้อย่างชัดเจนค่ะรัชตกายาฟื้นฟูสุขภาพ ฟื้นตัวลดการเจ็บปวด แล้วก็ฟื้นชีวิตกลับมาใช้ชีวิตได้เต็มที่ค่ะ
เราเชื่อว่าการฟังคือหัวใจของการรักษา ที่รัชตกายาคุณจะได้การดูแลที่ไม่รีบร้อน แต่เข้าใจคุณจริงๆตั้งแต่คำแรกที่คุณพูด